กอ.รมน.จังหวัดตราดจัดโครงการพัฒนาเครือข่ายการเฝ้าระวังป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเบื้องต้นในชุมชน ประจำปี 2565 ณ เทศบาลตำบลบ่อพลอย นาวาเอกอิทธิพล เพ็ชรราม รองผอ.รมน.จังหวัดตราดฝ่ายทหาร มอบหมายให้ นาวาเอกฤชา อินทรโท่โล่ หัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชน กอ.รมน.จังหวัดตราด จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาเครือข่ายการเฝ้าระวังป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเบื้องต้นในชุมชน ประจำปี 2565 ณ เทศบาลตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด โดยมีนายเสรี สำราญจิต นายกเทศมนตรีตำบลบ่อพลอย นำเจ้าหน้าที่ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผู้นำชุมชน และอาสาเครือข่ายเฝ้าระวังช้างป่า เข้ารับการฝึกอบรม และมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ เรื่องการเฝ้าระวังช้างป่า การรายงานข่าวสารเมื่อพบเจอช้างป่า การเอาตัวรอดเมื่อเผชิญกับช้างป่า ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้นำชุมชนและอาสาเครือข่าย นาวาเอกฤชา อินทรโท่โล่ หัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชน กอ.รมน.จังหวัดตราดกล่าวว่า วัตถุประสงค์ในการจัดโครงการในครั้งนี้ เพื่อต้องการให้ความรู้และสร้างความเข้าใจแก่ชุมชน เรื่องพฤติกรรมของช้างป่า และการประพฤติต่อช้างทั้งท้องถิ่นและประชาชน โดยการอยู่ร่วมกันกับช้างป่า รวมทั้งสร้างเครือข่ายชุมชน อนุรักษ์ช้างป่า พัฒนาแหล่งน้ำชุมชน แยกจากแหล่งน้ำช้าง ส่งเสริมให้เกิดป่าชุมชน และร่วมมือกับภาครัฐ สร้างกลุ่มอาสาสมัคร เฝ้าระวังป้องกันและแจ้งเตือนภัยจากช้างป่าเป็นต้นครับ
ผมพยายามพูดนะบางสิ่งบางอย่างจริงบ้างไม่จริงบ้างเนี่ยคนที่อยู่ในพื้นที่จะรู้ดี